ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อาร์เนอ สล็อตบอสใหญ่หงแดงลิเวอร์พูลยืนยันว่าทีมเขาไม่ได้ประมาทจนเป็นเหตุให้ต้องปราชัยเป็นนัดที่สองในลีกต่อฟูแล่ม สามต่อสอง ความประมาทเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราคิดถึงสล็อตยืนกรานโดยทีมของเขายังคงนำเป็นจ่าฝูงห่างอันดับสองอย่างอาร์เซนอลถึงสิบเอ็ดคะแนนและต้องการอีกเพียงสิบเอ็ดแต้มจากเจ็ดเกมที่เหลือเพื่อคว้าแชมป์ลีกไม่มีเหตุผลที่เราจะประมาทเพราะเราไม่ได้ชนะทุกเกมด้วยสกอร์ขาดลอยสามหรือสี่ประตูกุนซือลิเวอร์พูลกล่าวเสริมพวกเราต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างมากรวมถึงคุณภาพในการเล่นเพื่อจะชนะในแต่ละเกมแต่ทีมที่คว้าแชมป์ลีกในช่วงสี่ฤดูกาลที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ซิตี้มักนำอยู่ สามต่อศูนย์ ตั้งแต่ครึ่งแรกในหลายๆเกมแต่นั่นไม่ใช่สถานการณ์ของเราเรารู้ดีว่าเราต้องเล่นอีกเจ็ดเกมวันพุธที่เจอกับเอเวอร์ตันก็เป็นเกมที่สูสีและเกมนี้ก็เช่นกันหลายครั้งเราก็อยู่ฝั่งที่ได้เปรียบแต่ครั้งนี้เราอยู่ฝั่งที่ผิดพลาดซึ่งเป็นเพราะความผิดพลาดที่เราทำกันเอง สล็อตยังเน้นย้ำอีกว่าความพ่ายแพ้ครั้งนี้เกิดจากช่วงเวลาแค่สิบห้านาทีในครึ่งแรกที่ลิเวอร์พูลเสียถึงสามประตูมันไม่ใช่สี่สิบห้านาทีที่หายนะแต่ช่วงสิบห้านาทีที่เกิดความผิดพลาดนั้นเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยเห็นในทีมของเราและนั่นคือสิ่งที่แตกต่างออกไปสล็อตกล่าวเสริมหนึ่งในเหตุผลที่เรามาอยู่ในตำแหน่งนี้ได้ก็เพราะเราไม่ค่อยทำผิดพลาดมากนัก แมคอัลลิสเตอร์รับลิเวอร์พูลฟอร์มแย่ครึ่งแรกเกมพ่ายฟูแล่มพรีเมียร์ลีกอเล็กซิส แมคอลิสเตอร์กับความผิดหวังที่ทีมลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ต่อฟูแล่ม สามต่อสอง ในค่ำคืนที่ผ่านมาผมคิดว่าในครึ่งแรกเรามีเวลา ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ นาทีที่เราไม่สามารถทำประตูได้เราทำผิดพลาดหลายครั้งซึ่งโดยปกติแล้วเราไม่ทำอะไรแบบนั้นนั่นคือเหตุผลที่เราแพ้เกมนี้พวกเขายิงได้สามประตูเราโดนลงโทษและหลังจากนั้นก็ยากที่จะกลับมาได้แม้จะมีช่วงเวลาที่เหลือเต็มที่ในครึ่งหลังก็ตามเมื่อคุณมาถึงช่วงท้ายและช่วงสำคัญในท้ายฤดูกาลแบบนี้ความผิดพลาดทุกครั้งที่คุณทำคุณก็มีโอกาสที่จะถูกลงโทษในทันทีผมค่อนข้างแน่ใจว่าเรามีทีมที่มีผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากมายแต่เกมนี้ไม่ใช่ประสบการณ์ที่ดีแต่ผมค่อนข้างแน่ใจว่าเราจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นและในเกมถัดไปเราจะแสดงให้เห็นว่าเราทำอะไรได้บ้างฟูแล่มมีผู้เล่นที่แข็งแกร่งและผู้เล่นตัวหลักที่ดีเลยผมคิดว่าทีมของเรามีทัศนคติที่ดีและความแข็งแกร่งผมไม่คิดว่านั่นคือปัญหาแต่มันชัดเจนว่าเราตัดสินใจผิดและเราทำผิดพลาดเองและนั่นคือสาเหตุที่เราแพ้ในเกมนี้มากกว่าเหตุผลอื่นๆผมคิดว่าจะมีคนจำนวนมากพูดว่าพรีเมียร์ลีกนี้จบแล้วแต่ในห้องแต่งตัวเรารู้ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเรายังมีเกมให้เล่นอีกมากมายและทุกเกมในลีกแบบนี้ยากจริงๆทุกทีมกำลังต่อสู้เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทีมพวกเขาเราต้องแน่ใจว่าเราเล่นในแบบที่เรารู้เล่นในแบบที่เราต้องการและไม่ทำผิดล็อตที่ตัดสินใจผิดใช้งานเคอร์ติสโจนเล่นแบ็คขวาเกมแพ้ฟูแล่มชี้เกมเยือนแบบนี้ควรใช้กองหลังแท้ๆเล่นดีกว่า โจนได้รับคำชมอย่างมากในการสวมบทแบ็คขวาจำเป็นในเกมชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่สำหรับแมตช์เยือนเจ้าสัวน้อยฟอร์มของเขาน่าผิดหวังมากๆ และมีส่วนในการเสียประตูแรกด้วย อย่างไรก็ตามโจนยกระดับฟอร์มการเล่นได้อีกครั้งเมื่อโดนจับไปเล่นกองกลาง ซึ่งเป็นตำแหน่งถนัดในช่วงครึ่งหลัง และมีส่วนทำให้หงแดงเล่นได้ดีขึ้น จนยิงประตูตีตื้น จบเกมพวกเขาพลาดเก็บสามคะแนนสำคัญไปอย่างน่าเสียดาย นิโคซึ่งทำหน้าที่แบ็คขวาให้เดอะเรดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าเก้าสี่ และประสบความสำเร็จมากมายในถิ่นแอนฟิลด์เผยว่าตนไม่เห็นด้วยกับโค้ชอาร์เนอร์ที่ส่งโจนเล่นฟูลแบ็กในเกมเยือน เพราะจริงๆแล้วทีมมีทั้งคอนเนอร์แบรดลีย์กับเจเรลคอนซาที่พร้อมลงสนาม เคอร์ติสโจนลงเล่นฟูลแบ็กอีกครั้ง ผมไม่เข้าใจเรื่องนี้เลย คุณมีคอนเนอร์แบรดลีย์คุณมีคอนซานั่งอยู่ในซุ้มม้านั่งสำรอง คุณเล่นเกมเยือน คุณไม่ควรส่งเคอร์ติสโจนเล่นฟูลแบ็กในเกมเยือนคุณสามารถใช้วิธีแบบนั้นในเกมที่แอนฟิลด์ซึ่งพวกเขาทำให้เห็นมาแล้วในเกมกลางสัปดาห์ แต่ไม่ควรทำในเกมเยือน คุณต้องเล่นเกมรับ และนั่นหมายถึงทันทีที่เริ่มเกม คุณต้องใช้กองหลังจริงๆยืนตำแหน่งเกมรับ คุณใช้กองกลางที่อยากเล่นเกมรุกแต่ดันขอให้เขามาเล่นเกมรับ และนั่นเป็นสิ่งที่อาร์เนอร์ สล็อตทำ ผมคิดว่าเขาทำผิดพลาดอย่างแท้จริง อดีตฟูลแบ็กทีมชาติสกอตแลนด์ระบุ ไป ยี่สิบสาม นาที ส่งบอลสำเร็จ ยี่สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบหก ครั้ง ความแม่นยำในการส่งบอล แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คีย์พาส สอง ครั้ง สร้างโอกาส สาม ครั้ง สร้างโอกาสสำคัญ หนึ่ง ครั้ง ชนะการดวลบอล สองต่อ สาม ครั้ง แย่งบอลกลับคืนมาได้ สี่ ครั้ง ชนะการแท็กเกิล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง แอสซิสต์ การได้เห็นคอนเนอร์แบรดลีย์กลับมาลงสนามได้อีกครั้งและลิเวอร์พูลก็จะได้มีแบ็คขวาธรรมชาติอีกครั้งนั้น น่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ดีเพียงไม่กี่เรื่อง จากผลการแข่งขันของเกมเมื่อคืนนี้เลยจริงๆ หวังว่าจากนี้แบรดลีย์จะไม่บาดเจ็บอีกแล้วเพราะเจ็ดเกมที่เหลือทีมลิเวอร์พูลต้องการนายเลย ถือว่าพี่ขอละอย่าบาดเจ็บอีกเลยนะน้องนะ อาร์เนอร์ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลปกป้องเฟอร์กิลฟานไดค์หลังผิดพลาดในเกมพ่ายฟูแล่ม สองต่อสาม ชี้เป็นเรื่องปกติที่ต้องมีความผิดพลาดบ้างหลังฤดูกาลอันยาวนานเซนเตอร์ดัตกำลังถูกวิจารณ์เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นในช่วงหลังโดยกลางสัปดาห์ก่อนฟานไดค์เสียท่าหลายครั้งในการดวลกับเบโตศูนย์หน้าเอเวอร์ตันและเกือบเสียประตูหลายครั้งแม้หงแดงเฉือนชัย หนึ่งต่อศูนย์ ก็ตามล่าสุดในวันอาทิตย์ฟานไดค์เสียท่าอีกครั้งสำหรับประตูที่สามของฟูแล่มซึ่งโดนโรดิโกมูนิชเกี่ยวบอลที่ตกพื้นแล้วควบเข้าไปสังหารผ่านควีวินเคลเลเฮอร์ทั้งที่เซนเตอร์ดัตประกบตัวอยู่และควรมงได้ก่อนด้วยซ้ำเมื่อถูกถามเกี่ยวกับฟอร์มของกัปตันหงสล็อตบอกว่าผมให้เครดิตกับผู้เล่นคนอื่นมากกว่าฟานไดค์ไม่ใช่นักเตะคนแรกที่พบว่าการป้องกันเบโต้เป็นเรื่องยากและนักเตะที่ลงเล่นที่นี่ในวันนี้คุณต้องยกเครดิตให้เขาด้วยผมยังเห็นหลายๆอย่างที่เฟอร์กิลทำได้ดีจริงๆแต่ถ้าคุณได้ลงเล่น ห้าสิบถึงหกสิบ เกมต่อฤดูกาลก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งแม้กระทั่งสำหรับเขาที่คุณน่าจะทำได้ดีกว่านี้ แมตต์ แอดดิสันรายงานว่ามาโกซินวากุนซือฟูแล่มกล่าวชื่นชมผลงานของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์เฮดโค้ชคนใหม่และเชื่อมั่นว่าท้ายที่สุดแล้วพวกเขาจะประสบความสำเร็จได้ในที่สุดมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะมีผู้จัดการทีมคนไหนที่จะเข้ามารับตำแหน่งต่อจากผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกคนหนึ่งที่เคยมีมาและไม่ง่ายเลยที่จะมารับช่วงต่อจากการทำทีมของคนคนนั้นนานมากกว่าสิบปีและมีอิทธิพลอย่างมากต่อแทบทุกอย่างที่สร้างขึ้นในสโมสรฟุตบอลเจอร์เก้นคล็อปเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญมากที่พาสโมสรของพวกเขาประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และเมื่อสโมสรเปลี่ยนไปอิทธิพลของผู้จัดการทีมก็จะสำคัญเสมอและอาร์เนอร์สร้างผลกระทบนั้นได้ดีจริงๆจนถึงตอนนี้สำหรับผมหนึ่งในสิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้จนถึงตอนนี้คือความสม่ำเสมอของพวกเขาพวกเขาสม่ำเสมอจริงๆในพรีเมียร์ลีกคุณแทบที่จะไม่เคยเห็นพวกเขาอยู่ในฟอร์มที่ตกต่ำมากนักและเมื่อเวลานั้นมาถึงพวกเขาก็พร้อมที่จะสามารถตอบสนองได้เสมอไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆที่พวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บนหัวตารางลีกในฤดูกาลนี้เราต่างก็เห็นด้วยว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นพวกเขาจะต้องฉลองกันในช่วงท้ายฤดูกาลนี้อย่างไม่ต้องสงสัย เทียวสควายจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าพี่ชายของวาตารุเอนโดเปิดเผยถึงความภูมิใจที่ครอบครัวนั้นมีต่อน้องของเขาอย่างมากน้องชายของผมเริ่มเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลและได้เป็นกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นมาสักระยะแล้วดังนั้นทุกวันนี้มันจึงกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับผมไปแล้วแต่การเป็นกัปตันทีมชาติไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้และการได้เล่นให้กับสโมสรฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่อย่างลิเวอร์พูลด้วยแล้วนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถทำกันได้ดังนั้นใช่แล้วผมและครอบครัวของเราจึงภูมิใจในตัวเขาเป็นอย่างมากปีที่แล้วผมมีโอกาสได้เดินทางไปที่สนามแอนฟิลด์เพื่อชมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกและเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากสำหรับผมที่ได้เห็นน้องชายเล่นให้กับสโมสรใหญ่ที่สุดในโลกที่มีบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ผมไม่สามารถบรรยายช่วงเวลานั้นออกมาเป็นคำพูดได้จริงๆและตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะรับการยกย่องจากแฟนบอลหลังจากมีส่วนสำคัญในช่วงเวลาที่พิเศษของเขาในสนามในฤดูกาลนี้อีกด้วย แมตต์ แอดดิสันรายงานว่าไรอัน กราเฟนแบร์กเปิดเผยว่าความเชื่อใจของอาร์เนอร์ที่มีต่อเขา มันส่งผลให้เขากำลังมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้กองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย ยี่สิบสอง ปีกลายเป็นกำลังสำคัญสำหรับทีมหงส์แดงไปแล้วในบทบาทใหม่ที่เขาได้รับในการเล่นเป็นเบอร์ หก ในฤดูกาลนี้และในพรีเมียร์ลีกเขายังลงเล่นไปแล้วถึง สามสิบ เกมอีกด้วยผมเข้ากันได้ดีกับอาร์เนอร์นะผมให้คุณค่ากับความชัดเจนและความตรงไปตรงมาของเขาเขาชัดเจนมากในสิ่งที่เขาต้องการจากพวกเราผู้เล่นและผมชอบสิ่งนั้นในตัวโค้ชเป็นอย่างมากผมชอบความตรงไปตรงมาของเขาจริงๆผมรู้ว่าผมยืนอยู่ตรงไหนและเขาก็รู้ว่าจะคาดหวังอะไรจากผมนอกจากนี้ผมชอบสไตล์การเล่นของเขาการสร้างเกมจากแนวหลังนั่นคือแนวทางที่ผมเติบโตมาในสมัยเป็นดาวรุ่งและนั่นน่าจะทำให้คุณเห็นแล้วว่าผมสามารถทำอะไรเพื่อทีมนี้ได้บ้างในฤดูกาลนี้หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ